ถ้านี่เป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็รุนแรงสำหรับคนไทยมากเลยครับ โรมนะเขาแฉว่าภูมิธรรมนะหลอกลวงคนไทย ไม่เคยประท้วงเมียนมาเลยในเรื่องเกี่ยวกับยิงเรือประมงไทยตามที่เคยบอกว่าประท้วงไปแล้ว ไอ้ที่ทำท่าทำทางเหมือนกับว่าเป็นห่วงคนไทยมากอยากให้คนไทยได้กลับมาแล้วก็เดินเรื่องทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้คือที่จริงแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย เอาละสิรังสิมันต์โรมเนี่ยเขาก็ลุกบี้รัฐบาลเลยครับบอกว่าต้องช่วยสี่ลูกเรือกลับประเทศไทยก่อนปีใหม่ให้ได้ บอกว่าไอ้เรื่องที่ยิงเรือประมงไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้นะ พร้อมกับแฉว่าภูมิธรรมนะโกหกคนไทยไม่เคยประท้วงเมียนมามาก่อนเลย เขาก็กล่าวถึงกรณีสี่ประมงไทยนะที่โดนทหารพม่าจับกุมตัวอยู่ในขณะเนี้ย ว่าเหตุการณ์เนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันเกินกว่าเหตุส่วนจะเป็นทับซ้อนหรือว่าเรือประมงรุกล้ำหน้าน้ำหรือไม่เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องตรวจสอบ แต่ที่ปฏิเสธความจริงไม่ได้เลยก็คือทหารเรือพม่ายิงเรือประมงไทยหวังผลที่จะเอาชีวิตของลูกเรือไทย แต่โชคดีนะที่ไม่มีความเสียหายไปมากกว่านี้ แม้เกิดเหตุเนี่ยนะแต่ว่ารัฐบาลไทยกลับไม่มีการประท้วงต่อรัฐบาลพม่าตนรู้สึกว่ารับไม่ได้ ก็เลยขอฝากถึงรัฐบาลอีกครั้งว่า รัฐบาลต้องแสดงท่าทีที่เข้มแข็งมากกว่านี้ การปล่อยให้ประเทศเพื่อนบ้านนำเรือรบมายิงเรือประมงคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะรับได้ใครก็รับไม่ได้ทั้งนั้นแหละ รัฐบาลทำไมถึงไม่ทำท่าทีให้มันเข้มแข็งทำไมไม่จริงจังกว่านี้เพื่อประชาชนไทยจะได้มั่นใจว่าสามารถทำมาหากินได้อย่างปลอดภัย แล้วก็นายภูมิธรรมน่ะที่เป็นรองนายกแล้วก็รมวกลาโหมต้องรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเองนะ ที่มาหลอกลวงคนไทยทั่วประเทศน่ะว่าได้มีการประท้วงไปแล้วตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ แต่จากข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยงานที่เข้ามาชี้แจงในกรรมาธิการความมั่นคงอ่ะมันชัดเจนเลยว่า รัฐบาลไทยยังไม่มีการประท้วงต่อรัฐบาลพม่า มันเป็นแค่ข้อความแสดงความกังวลเท่านั้นเอง นั่นมันก็หมายความว่าข้อมูลที่นายภูมิธรรมพูดต่อสื่อมวลชนเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหก โอ้โหนี่เหมือนกับว่าทางรัฐบาลเขาไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรเลยนะไม่ได้มีความโกรธแค้นไม่พอใจอะไรทั้งสิ้นต่อสิ่งที่เขากระทำทั้งๆที่รู้ว่าประชาชนคนไทยนี่ไม่พอใจกันอย่างมากนะถึงได้โกหกไง เออแปลว่ารู้ว่าคนไทยไม่พอใจ ก็เลยโกหกดีกว่าจะได้ไม่โดนคนไทยด่าแบบนี้เหรอ ทีนี้โรมาเขาบอกต่อว่าสิ่งที่อยากจะรู้มากกว่านั้นก็คือสี่คนไทยจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ จากที่บอกว่าจะได้กลับก่อนปีใหม่นะแล้วก็บอกว่าใกล้แล้วนั่นน่ะก็ยังต้องการความชัดเจนที่มากกว่านั้นเพราะหากดูตามความเป็นจริงแล้ว หากจำได้ว่ามีข่าวออกมาว่าจะมีการปล่อยตัวออกมาวันที่ห้าธันวาคมนี่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มี ก็เลยอยากจะเรียกร้องถึงรัฐบาลว่าทั้งสี่คนไทยเนี่ยจะได้กลับคืนสู่มาตุภูมิประเทศไทยก่อนปีใหม่จริงไหม เขาจะได้กลับมาฉลองปีใหม่กับครอบครัวเหมือนกับคนอื่นๆไหม ไม่อยากจะให้รัฐบาลนิ่งเฉยนะ แล้วก็อย่าปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไป ที่ผ่านมานะรัฐบาลบอกมาตลอดว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลทหารพม่า มีชนชั้นนำของพม่าอยู่ในประเทศไทย ลูกชายลูกสาวของผู้นำเผด็จการทหารพม่าก็อยู่ในคอนโดประเทศไทย ซึ่งมีขนาดนี้แล้วนะประเทศไทยได้เอื้อให้กับชนชั้นนำของพม่าขนาดนี้ แต่รัฐบาลกลับยอมรับกับสิ่งที่ทหารพม่ากำหนด เออ ในชั้นกมธ.ความมั่นคงเราให้ข้อสังเกตแล้วก็คำแนะนำกับรัฐบาลไปหมดแล้ว แล้วทางพรรคเนี่ยจะตั้งกระทู้ถามในเรื่องนี้นะ แต่รัฐบาลก็ไม่มาตอบคำถาม แล้วก็ไม่มีรัฐมนตรีคนไหนว่างมาตอบคำถามด้วย ทั้งที่เป็นเรื่องที่คนไทยเขาให้ความสนใจกันมาก ว่าทำไมประเทศไทยถึงอ่อนแอในการต่อรองระหว่างประเทศ ทั้งเนี้ยหลังปีใหม่หากเรื่องนี้ยังไม่คืบหน้าเนี่ย เราจะพิจารณาต่อไปแน่ รวมถึงเรื่องว้าแดงด้วย แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ขายไฟฟ้าให้กับว้าแดงนะเออ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาความมั่นคงของรัฐถูกทิ้งเป็นเวลานาน เนี่ยแหละครับ เพื่อนๆคิดว่าไงแสดงความเห็นกันได้เลยครับ สวัสดีครับ